มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ว้าว ตอนนี้พวกเรากำลังเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์แล้วนะคะ เย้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  กุ๋งกิ๋งดีใจจังเลยค่ะ <laughs> ทุกครั้งในช่วงเทศกาล คุณพ่อคุณแม่จะพากุ๋งกิ๋งไปเที่ยวบ้านคุณปู่คุณย่าค่ะ ได้ไปก่อเจดีย์ทรายที่วัด เราจะนำทรายมาก่อเป็นรูปร่างคล้ายเจดีย์แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้ต่างๆ สนุกมากๆเลย แล้วก็ได้ไปรดน้ำผู้ใหญ่ คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ แล้วเขาก็จะให้พรดีๆกับเรากลับมาค่ะ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ขอชวนเพื่อนๆทุกคนมามีความสุขด้วยกันในเทศกาลสงกรานต์ด้วยนิทานเรื่องเยี่ยมที่ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี 2564 นั่นก็คือ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันสงกรานต์ เรื่องโดย Happy Kids ภาพโดยนพดล กำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งมาแล้วจ้า น้องต้นกล้า ส่งยิ้มหวาน ปู่ย่ายิ้มชื่นบาน ลูกและหลานพร้อมหน้ากัน 13 เมษายน วันมงคล วันสุขสันต์ สงกรานต์วันสำคัญ ขึ้นปีใหม่ ไทยนานมา ย่าเตรียมของไปวัด ป้าช่วยจัดใส่ตะกร้า ธูปเทียน อาหารยา และดอกไม้ไปทำบุญ ถึงวัดกราบพระพุทธ ผู้พิสุทธิ์ ผู้เกื้อหนุน รำลึกพระพุทธคุณ แล้วสรงน้ำด้วยบูชา กุ๋งกิ๋งร้องอ้อฮอมองตาโตวิ่งนำหน้า กองทรายละลานตา ชวนพ่อมาก่อเจดีย์ กลับบ้านเตรียมโต๊ะตั่ง ปู่ย่านั่งยิ้มยินดี วันนี้ของทุกปี ร่วมรดน้ำกราบขอพร เด็กๆยิ้มเริงร่า ยืนคอยท่าประแป้งหอม ถือขันน้ำเตรียมพร้อม สาดน้ำกัน วันสงกรานต์ 14 วันครอบครัว ชวนเข้าครัวทำอาหาร กุ๋งกิ๋งช่วยจัดจาน และอาสาปั้นบัวลอย อาหารพร้อมแล้วจ้า มื้อหรรษาที่รอคอย กินยิ้ม อิ่มอร่อย มื้อสุขสันต์วันสุขใจ 15 เมษายน วันมงคล วันสดใส วันขึ้นปีใหม่ไทย แม่ชวนไปใส่บาตรกัน 13 ถึง 15 เดือนเมษาช่วงสำคัญ เทศกาลแห่งคิมหัน แสนสุขสันต์วันสงกรานต์
วันสงกรานต์นี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันคะ อย่าลืมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ไทยกันนะ สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ แล้วพบกับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ่งได้ใหม่วันพุธหน้า เวลา 4 โมงเย็น กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่ง Happy World ใน YouTube และกด Follow กุ๋งกิ่งได้ที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World อยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ ตามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ